สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ทหารพม่าพ่ายแพ้กว่า 400 นายหนีไปยังอินเดีย กองทหารเผด็จการเมียนมามากกว่า 400 นาย ได้หลบหนีข้ามชายแดนไปยังอินเดียในช่วง 2 เดือนเพื่อหลบหนีการโจมตีของฝ่ายต่อต้าน และได้ถูกส่งกลับไปยังรัฐบาลทันทีตามการระบุของพลเอกมาโนช ปานเด ผู้บัญชาการทหารบกของอินเดีย กองกำลังต่อต้านชินและกองทัพอารักันได้ยึดที่มั่นของรัฐบาลทหารหลายแห่งใกล้ชายแดนอินเดีย พลเอกปานเดแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าทหารรัฐบาลทหาร 416 นาย ข้ามชายแดนในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม พลเรือนบางคนที่หลบหนีการสู้รบไปหลบภัยในรัฐมิโซรัมและมณีปุระของอินเดียเช่นกัน กองทัพอินเดียได้ส่งทหารเผด็จการทางอากาศกลับไปยังเมียนมาภายในไม่กี่วันเขากล่าว ในเดือนนี้ทหารรัฐบาลทหาร 104 นายละทิ้งค่ายชินเลตวาในเมืองปาลัดเวทางตอนใต้ของรัฐชินหลังจากที่ AA บุกยึด พวกเขาเข้าไปในรัฐมิโซรัมและมีรายงานว่าทหารอินเดียได้บินไปยังชิตเวเมืองเอกของรัฐยะไข่เมื่อวันพฤหัสบดีในช่วงปลายเดือนธันวาคม เจ้าหน้าที่รัฐบาลทหาร 151 นายได้หลบหนีออกจากค่ายในเมืองปาลัดเวหลังจากที่ AA ถูกจับตัวไปและมอบตัวให้กับตำรวจมิโซรัมหลังจากที่กองกำลังต่อต้านเข้ายึดชายแดนเรคาวดาเมื่อ 13 พฤศจิกายนและฐานทัพทหารในเมืองฟาลัมทหารรัฐบาลทหารมากกว่า 70 นายได้เข้าไปยังมิโซรัมพลเอกปานเดแสดงความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงบริเวณชายแดนและกล่าวว่ากองทัพอินเดียกำลังติดตามการพัฒนาอย่างใกล้ชิดความคืบหน้าพื้นที่ส่วนใหญ่ของเปกอนทางตอนใต้ของรัฐฉานขณะนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังต่อต้านหลังจากโจมตีหลายครั้งต่อเป้าหมายของรัฐบาลทหารในเมืองกองกำลังต่อต้านร่วมจากรัฐคาเลนีหรือกายาเปิดฉากการโจมตีโดยมุ่งเป้าไปที่เมืองเปกอนข้ามชายแดนรัฐในรัฐฉานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ 1111 ซึ่งเปิดตัวเมื่อ 2 เดือนก่อนกลุ่มต่อต้านกล่าวว่าการโจมตีเปกอนประสบความสำเร็จโดยกองกำลังต่อต้านสามารถยึดสำนักงานเผด็จการทหารได้หลายแห่งภายใน1สัปดาห์กองกำลังต่อต้านคาเลนีได้ปฏิบัติการ 1111 ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนในเมืองลอยก่อและเดโมโซของรัฐกรณีและเปกอนที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งมีชนเผ่ากะเหรี่ยงกระจุกตัวอยู่ในระดับสูง ภายใน 2 เดือนกองกำลังต่อต้านได้รับชัยชนะอย่างน่าประทับใจโดยเข้าควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัฐคาเลนนีและส่วนหนึ่งของเมืองหลวงลอยก่อ มาวีเลขาธิการของกองกำลังป้องกันเชื้อชาติกาเรนนีหรือ KNDF และรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาวีกล่าวในการสัมภาษณ์พิเศษกับกลุ่มอิรวดีเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนว่า นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการ 1111 กองกำลังต่อต้านร่วมนั้นก็สามารถเข้าควบคุมพื้นที่ 80% ของชาวกะเรนนีได้พันเอกผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารกะเรนนีกล่าวกับสำนักข่าวอิรวดีเมื่อวันพฤหัสบดีว่ากองกำลังต่อต้านคาเลนนีร่วมได้ยึดสถานีตำรวจสำนักงานบริหารของรัฐและสำนักงานของรัฐในเมืองเปกอนเมื่อ 8 มกราคมในระหว่างการโจมตีเปกอนกองกำลังร่วมนั้นยังได้ควบคุมด่านหน้าของทหารเมียนมาใกล้เมืองด้วย สื่อท้องถิ่นรายงานว่าทหารเกือบ 20 นายถูกสังหารระหว่างการปฏิบัติการดังกล่าวความคืบหน้าจำนวนทหารพม่าที่ถูกสังหารใน 5 วันของการโจมตีจากกลุ่มต่อต้าน กองกำลังทหารของรัฐบาลพม่าเกือบ 60 นายถูกสังหารในช่วง 5 วันที่ผ่านมาในขณะที่กองกำลังป้องกันประชาชนหรือ PDF และองค์กรติดอาวุธชาติพันธุ์หรือ EAO ยังคงโจมตีเป้าหมายของรัฐบาลทั่วประเทศ รัฐบาลทหารได้เร่งระดมทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายพลเรือนทั่วภาคเหนือของรัฐฉาน ขณะที่สูญเสียพื้นที่ให้กับกองทัพกบฏและกลุ่มต่อต้านที่เป็นพันธมิตร มีรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัฐฉานและเขตสกายพะโคและตะนาวศรี อิรวดีได้รวบรวมการรายงานการโจมตีที่สำคัญของ PDF และ EAO ดังต่อไปนี้ การเสียชีวิตของทหารบางรายไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างอิสระ รัฐบาลเพิ่มการโจมตีเป้าหมายพลเรือนทางตอนเหนือของรัฐฉาน กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางหรือ TNLA นั้น กล่าวว่ารัฐบาลทหารใช้เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธหรือ MI-35 และเครื่องบิน Y-12 เพื่อทิ้งระเบิดประมาณ 130 ลูกใส่หมู่บ้าน 6 แห่งในเมืองลาเซียวทางตอนเหนือของรัฐฉานเมื่อวันพฤหัสบดีแม้ว่าไม่มีการปะทะกับกลุ่มต่อต้านก็ตามที่เกิดขึ้นในขณะนั้น นอกจากนี้ฐานทัพทหารในเมืองลาเซียวยิงปืนใหญ่ 34 นัดใส่หมู่บ้าน 3 แห่งในเมืองเครื่องบินของรัฐบาลทหารทิ้งระเบิดที่หมู่บ้าน คันฮาวในเมืองน้ำสารและหน่วยทหารที่อยู่ในเมืองวอกมีได้ยิงปืนใหญ่โจมตีเมืองม็อกงาวอย่างไม่เลือกหน้าซึ่งก่อนหน้านี้ถูกยึดโดยกลุ่มทหาร TNLA ฐานทัพทหารยังได้มีการโจมตีหมู่บ้านต่างๆในเมืองสีป่อทางตอนเหนือของรัฐฉานและเมืองมอกกในเขตมันดาเลตอนบนเมื่อวันพฤหัสบดี กองกำลังต่อต้านยึดสถานีตำรวจเปกอนทางตอนใต้ของรัฐฉาน กองกำลังร่วมปฏิบัติการกเรนนี่ยึดสถานีตำรวจเปกอนเมียมาและอารามโคเนโซเน่ จากกองกำลังทหารในเมืองเปกอนทางตอนใต้ของรัฐฉานเมื่อวันพุธ การต่อสู้ระหว่างกองกำลังต่อต้านและกองกำลังทหารในเมืองเปกอนเริ่มต้นเมื่อวันอาทิตย์และรุนแรงขึ้นในวันอังคารนักรบต่อต้านได้เผาศพทหารรัฐบาลประมาณ 20 นายหน่วยทหารซุ่มโจมตีขณะบุกค้นหมู่บ้านในสกายกองกำลังของรัฐบาล 5 นายถูกสังหารและบาดเจ็บ 10 นายในเมืองกินยูเขตซาเกียงเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเมื่อกองพันที่ 3 ของเขตเซบโบ PDF ซุ่มโจมตีหน่วยทหาร 93 นายรวมทั้งสมาชิกติดอาวุธของพยูซอเฮตีที่สนับสนุนรัฐบาลใกล้กับกลุ่มหมู่บ้านอินตินเกย กระทรวงกลาโหมระบุของรัฐบาลพลเรือนเอกภาพแห่งชาติ NUG ซึ่งก่อตั้ง PDF